คุยลั่นสนั่นซอยแปด
สาธุเจ้าแม่ไม่ได้เจอกันสักนานคิดถึงคิดถึงวันนี้นะคะ ลูกช้างมาด้วยความคิดถึงเจ้าแม่รัวๆเจ้าแม่สบายเขียวสบายทองของผู้ฉัน วันนี้มีของฝากมาให้ด้วย ไม่เอาชุดไทยนะคะ เพราะว่าต้องเอาชุดสวยๆสมัยนี้มันสมัยไหนกันแหละ เอาของสวยๆงามๆมาฝาก ยุคนี้มันสองพันยี่สิบสองแล้วเขาไม่ใส่สบายกันแล้วนะคะ นี่ค่ะชุดสวยๆค่ะ ไปใส่นำเทนนะคะ แล้วไปไหนอย่าลืมติดแมสนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องพกแมสไปไหนต้องพกแมสนะเจ้าค่ะ คนตกน้ำ
เดี๋ยว
ว้ายเจ้าแม่ตกกระจายหมดเลยค่ะ
โดดทำไมโดดเฮ็ดหยังโดดเฮ็ดหยัง
คนตกน้ำค่ะ
เดี๋ยวอีลาอีลาสิโดดลงไปเลยบ่ได้หูบ่คนซอยคนตกน้ำเขามีวิธี
ยังไง
ยื่นโยนไพ่ลาก
อะไรนะ
ยื่นโยนไพ่ลาก
คือยังไงคะ
เอากะเฮาตกไปหาใหม่เงี้ยวๆมายืนให้เขาบ่แม่นว่าอีหลาสิโดดลงไปเลยบ่ได้หรือว่าแบบโยนจังซี่เฮาต้องหาอหยังที่มันลอยน้ำได้อย่างเช่นห่วงยางหรือว่าถังน้ำโยนลงไปลงไปให้เขาเขาสิได้เกาะไว้แล้วก็พายคือถ้าเฮามีเรืออยู่แถวๆนี่ก็ต้องพายไปพายไปซอยเขาแต่สุดท้ายก็คือลากหนูหนูต้องหาเสือกมามาใส่กะละมังถังหมออหยังที่มันลอยน้ำได้หนูก็โยนลงไปเลยหนูก็ลาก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 เขาเขามาหนูห้ามโดดเองนะแต่ว่าหนูก็ต้องตะโกนตะโกนตะโกนให้พวกเด็กมาซอย
โอ้ อืม
แล้วอีหนูก็โทรเลยโทรเลยเบอร์อหยังนะเดี๋ยวกันหนึ่งหกหกเก้ากับหนึ่งหนึ่งเก้าหกนะหนูแจ้งอุบัติเหตุทางน้ำแล้วก็เอาอุบัติเหตุฉุกเฉินพวกนี้หนูโทรเลยห้ามโดดเองหู้บอเอ้าไปใส่ละนะ
อืม ความรู้ที่เจ้าแม่ให้มาดีมากค่ะ แต่เขาอะว่ายน้ำเป็นนู่นว่ายน้ำขึ้นฝั่งไปแล้วนู่น
อย่างไหวน่าเป็นกับบ่บอกอุ้ยแต่แม่บ่ถือใจเลยแบบนี้บ่ถือใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแบบนี้บ่ถือใจ
ว่าแต่หนูก็ถูกใจอยู่นะคะ ชุดที่ให้ไปสวยมากเลยค่ะเจ้าแม่
อ้าวหนูถวายมาถูกใจแต่แม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยชุดนี้เธอหนาขอชุดโกโกวาแล้วแต่แม่กับมากร้อยเปอร์เซ็นต์คือกัน
ใช่ค่ะตอนเนี้ยแต่หนูว่าเหนื่อยมากวิ่งมาตั้งไกลหนูว่าเขาจะจมน้ำจริงๆโอ้ย
เหนือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบอก กันแค่เอง
หนัว
สวย ชอบ
ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ